ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกของ Digimon World ภาคแรกครับ ในเกม Digimon World นั้น ดิจิมอนคู่หูของเราจะมีท่าโจมตีเจ็ดท่าแปดแบบ เรียกว่าเทคนิค ในตอนแรกที่เราเข้าสู่เกม จะมีเพียงเทคนิคเริ่มต้นติดตัวมาแค่ท่าเดียวเท่านั้น การที่เราจะเรียนรู้ท่าใหม่ได้นั้น หลักๆมีอยู่ด้วยกันสามวิธี และวิธีพิเศษอีกสองวิธี เรามาดูวิธีพิเศษกันก่อนเลยดีกว่าไหมครับ ไม่ดีกว่าเราต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นค้นพบวิธีด้วยกันครับ วิธีที่หนึ่งการพัฒนาร่างหรือ Evolution วิธีนี้จะเป็นเพียงแค่ตัวช่วยให้เรามีท่าโจมตีที่ยังขาดไปเท่านั้น ในกรณีนี้เทคนิคที่เรียนได้จะมีเพียงแค่สิบท่า โดยการพัฒนาร่างแต่ละครั้งหากเรามีเทคนิคนั้นๆอยู่แล้ว เมื่อพัฒนาเราก็ไม่สามารถเรียนเทคนิคนั้นได้อีกเพราะมีอยู่แล้ว แต่ละร่างก็จะมีเทคนิคเพียงแค่หนึ่งท่า เหมือนที่เราเลือกดิจิมอนคู่หูเริ่มต้น ก็มีเทคนิคพื้นฐานมาให้หนึ่งท่า เรามาดูกันครับว่ามีเทคนิคอะไร และร่างพัฒนาร่างไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่เทคนิคธาตุไฟ จะมีเพียงท่าเดียวเท่านั้นในธาตุไฟที่แปลงร่างแล้ว เราจะได้รับมา นั่นคือสปริตไฟ ดังนั้นหากเราเลือกคู่หูตอนเริ่มเป็นอากูมอน การพัฒนาร่างเหล่านี้การันตีจะไม่มีเทคนิคเพิ่มแน่นอน มีตัวอะไรบ้างไปดูกัน ร่าง Rookie อากูมอน ร่างแชมเปี้ยน เกรมอน เมรามอน เบิร์ดดรามอน เซนคารูมอน โมโนโครมอน ร่างอัลติเมท ดิจิทามามอน ต่อกันที่เทคนิคธาตุต่อสู้ เป็นอีกท่าที่มีท่าเดียวเมื่อพัฒนาร่าง เช่นเดียวกันกับธาตุไฟครับ แต่ของธาตุต่อสู้เป็นท่า Sonic Jab ถ้าอย่างนั้นไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ร่าง Rookie กาบูมอน พาตามอน ร่างแชมเปี้ยน ไรโมเกรมอน ไทแรโนมอน เดวิมอน ออเกรมอน เลโอมอน ร่างอัลติเมท สกันเกรมอน มามีมอน เมทัลมามีมอน มอนซาเอมอน เอเตมอน เรามาต่อที่ธาตุลมกันครับ เทคนิคธาตุลมจะมีด้วยกันสองท่าที่เราสามารถพัฒนาร่างแล้วได้มา เทคนิคแรกคือท่า Static Erect ที่จะมีด้วยกันหกตัว มาดูกันครับ ร่าง Rookie อีเร็กมอน ร่างแชมเปี้ยน แองเจอมอน บาเกมอน โคคาโทริมอน ยูนิมอน แอร์ดรามอน ร่างอัลติเมท ฟินิกมอน เทคนิคอีกท่าคือ Electric Cloud จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือ ร่างรูกี้ ปิโยมอน เทคนิคธาตุดิน ธาตุนี้มีถึงสามท่า และยังมีท่าที่สามารถรับได้ฟรีโดยการ เอาไว้เรารอชมในการได้วิธีที่ห้ากันนะครับ ตอนนี้เราไปดูท่าแรก Poison Claw ว่าต้องพัฒนาเป็นตัวไหนบ้างกันดีกว่าครับ ร่างรูกี้ พาวมอน คูเนมอน ร่างแชมเปี้ยน คาบุเทรมอน คูวากามอน เวจิมอน เทคนิคอีกท่าคือ Poison Powder จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือ ร่างแชมเปี้ยน นินจามอน และอีกเทคนิคหนึ่ง Insect Plague ต้องพัฒนาเป็น ร่างอัลติเมท พิกซีมอน เฮอร์คิวลิส คาบูเทริมอน เทคนิคธาตุน้ำ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ออกท่าได้เร็วและแรงพอตัว ท่าที่เมื่อเราสามารถพัฒนาและเรียนได้มีอยู่สองท่า มาดูท่าแรกกันก่อนเลยครับ ร่างรูกี้ บีตามอน เพนกวินมอน ร่างแชมเปี้ยน การุรูมอน โมเจมอน อีกท่าหนึ่งของเทคนิคธาตุน้ำคือ Tear Drop ร่างแชมเปี้ยน ซีรามอน เวลมอน เชลมอน โคเอลามอน ฟริจิมอน ร่างอัลติเมท เมกาซีรามอน เทคนิคธาตุเครื่องจักร เทคนิคนี้จะมีเพียงร่าง Ultimate เพียงเท่านั้น ท่านี้เป็นท่าเริ่มต้นของเทคนิคธาตุเครื่องจักร Metal Sprinter ถึงจะมีหลายตัวที่พัฒนาแล้วเหมือนเป็นธาตุเครื่องจักร แต่ก็มีเพียงแค่ ห้า ตัวเท่านั้น เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ร่าง Ultimate เมทัลเกรมอน แอนโดรมอน เมกาดรามอน กิโรมอน เวทมอน เทคนิคท่าสกปรก เทคนิคเริ่มต้นของธาตุนี้เป็นเทคนิคที่แย่ที่สุดในเกม แล้วเราค่อยกลับมาดูกันในตอนที่ผมสอนหาตัวอาจารย์ของธาตุนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่ามีร่างไหนที่พัฒนาแล้วเรียนท่านี้ได้บ้าง ร่างแชมเปี้ยน นูเมมอน ซูกามอน นานิมอน วิธีที่สองฝึกค่า Brain หรือค่าความฉลาด การฝึกเพิ่มค่าความฉลาดทุก หนึ่งร้อย เราจะได้คำสั่งในขณะต่อสู้เพิ่มขึ้น แต่ในตอนนี้ผมจะขอไม่อธิบายเรื่องนั้น เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ การฝึกที่เกินเลข ห้าสิบ ทุกครั้งมีโอกาสเล็กน้อย ที่จะได้รับเทคนิคที่เรายังไม่มี ที่บอกว่าเกิน ห้าสิบ นั้น หมายถึงฝึกเพิ่มถึงค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ จนถึง เก้าร้อยห้าสิบจะเป็นการสุ่มได้รับเทคนิคที่เรายังไม่มีมาหนึ่งท่า แต่หากไม่มีเทคนิคที่เราสามารถเรียนได้อีกแล้ว ถึงเราจะฝึกจนเกิน เก้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่มีทางที่เราจะได้รับเทคนิคอื่นใด นอกจากที่เราเรียนได้เท่านั้น วิธีนี้สามารถได้รับเทคนิคจนครบทุกท่า แต่ผมขอแนะนำเพราะบางทีตั้งแต่ร่าง Rookie ยันแปลงร่างถึง Ultimate ฝึกจนค่าความฉลาดตันก็ไม่ได้ และจากประสบการณ์ผมไม่เคยได้เทคนิคเกินสองท่าในการเล่นไข่หนึ่งใบ จนหมดอายุไข ดังนั้นหากได้เทคนิคจากการฝึกสองท่าแล้ว หากเกินห้าร้อยก็ขอให้ไปฝึกค่าอื่นๆ จะดีกว่า วิธีที่สาม ตามหาอาจารย์ผู้สอนเทคนิค วิธีนี้คือเราต้องไปต่อสู้กับดิจิมอนที่พบตามทาง โดยเราจะมีโอกาสได้รับเทคนิคนั้น ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ท่า ผมได้ทำคลิปแนะนำอาจารย์ดิจิมอน สถานที่และช่วงเวลาในการพบเจอ กดที่ด้านบนขวาของจอได้เลยครับ วิธีนี้ได้ผลดีสุด เพราะเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเรียนท่าไหน บางเทคนิคที่ดีได้จากดิจิมอนที่ไม่เก่งมาก แต่บางเทคนิคก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวในหนึ่งเกม หากเราไม่ได้เตรียมตัวมาเราก็ไม่อาจเรียนท่านั้นได้ และในหนึ่งท่าก็อาจมีหลายตัวที่เราสามารถเรียนได้เช่นเดียวกัน มาถึงวิธีที่สี่กันแล้วนะครับ วิธีนี้จะว่าง่ายก็ง่าย หากจะว่ายากก็มีความยุ่งยากอยู่พอสมควร วิธีที่ว่านี้ก็คือการตกผู้พิทักษ์แห่งทะเลสาบ ซีดรามอน ส่วนวิธีเจอและเทคนิคการตกซีดรามอนนั้น ผมได้จัดทำไว้ใน playlist ของ quest ต่างๆ แล้ว กดที่ด้านบนขวาได้เลยครับ เมื่อตกเขาขึ้นมาได้จะมีตัวเลือกให้ สาม ตัวเลือก ในกรณีนี้เราจะเลือกข้อที่ สอง ครับ โดยเทคนิคที่ได้รับจะเป็นเทคนิคธาตุน้ำ มีอยู่ด้วยกัน สาม ท่า Giga Freeze Winter Blast และ Aqua Magic สาม ท่านี้เพียงเท่านั้น ดังนั้นหากเรายังไม่มีท่าไหน ในเทคนิคธาตุน้ำ ถึงดิจิมอนที่เป็นคู่หูของเราจะไม่สามารถเรียนเทคนิคท่านั้นได้ก็ตาม เราก็ยังสามารถตกเขาขึ้นมาได้ใหม่เรื่อยๆ แต่เมื่อครบทั้งสามท่าที่ว่ามาแล้ว ก็ไม่สามารถเรียนเทคนิคกับเขาได้อีก มาถึงวิธีที่ห้ากันแล้วนะครับ วิธีนี้จะเรียนได้เพียงเทคนิคธาตุดิน ท่าบาร์เท่านั้น เป็นท่าที่มีโอกาสโดนมากกว่าหนึ่งฮิต และแถมแรงมากอีกด้วย โดยเราจะต้องไปที่บีเดอร์แลนด์ ให้คุยกับคาบูเทริมอนตัวนี้ เงื่อนไขที่เขาจะสอนท่านี้ให้เราคือ ค่าป้องกันและความเร็วต้องเกิน ห้าร้อย ขึ้นไป หากยังไม่ถึงเขาก็จะบอกว่าค่าพลังอะไรที่ยังไม่ถึง ก็ให้เราฝึกค่านั้นๆมา สำหรับผมแล้วคิดว่าเป็นท่าที่ดีที่สุดในเกมแล้ว หากโชคดีบางครั้งปล่อยเทคนิคนี้แค่ครั้งเดียว สามารถสร้างความเสียหายได้ถึง สาม ครั้ง อีกทั้งถึงเราจะปล่อยออกไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่พลาดเพราะแมลงจะวิ่งล็อกเป้าไปเกาะที่ตัวดิจิมอนก่อนที่จะระเบิด และแมลงแต่ละตัวยังแยกกันระเบิดอีกด้วยครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ ขอให้โชคดีเรียนเทคนิคที่ต้องการได้เร็ว และสนุกไปกับเกมนี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ครับ